คนดีของแผ่นดินเปาบุญจินนามยังยืนยงอยู่อย่างสารไทยคงความซื่อตรงขึ้นชื่อลือชาจิตใจงามดำก็ดำแต่หน้าหน้าศรัทธาในความยุติธรรมวันนี้เปาหน้าดำออกใจถามมิสเตอร์จิม
เจ้าคือมิสเตอร์จิมใช่ไหม
ใช่ครับท่าน
เจ้าใช่ไหมที่มีคนเขาอ้างว่าเจ้าปลอมลายเซ็นเพื่อเข้าซ่อง
ไม่จริงครับ
จะมีอะไรแก้ตัวอีก
ปัดโทหน้าดำจะกับผีอดโทแถมยังโง่อีกต่างหาก
บังอาจ
ผมชื่อจิมครับไม่ใช่ชื่อบังอาจ
บ้าไอ้นี่วอนซะแล้วเจ้ามีอะไรมาแก้ตัวว่าเจ้าไม่ใช่มิสเตอร์จิม
โธ่ท่านเป่ากลิ่น
เปาบุ้นจิ้น
เออบุญจินคิดดูสิครับคนชื่อจิมมีตั้งมากมาย
มีจิมไหนบ้าง
เอาก็มีเช่นจิมมี่คารูเทอร์ไง
ไอ้จิมมี่คารูเทอร์นี่มันใครกัน
เห็นไหมล่ะมัวแต่นั่งศาลตัดสินจนเบลอเหมือนสัปเหร่อเฝ้าเมรุเลยไม่รู้ว่าใครเป็นใครแม้แต่จิมมี่คารูเทอร์
แล้วมันใครกันล่ะ
มันก็เป็นนักมวยแชมป์โลกจากแดนจิงโจ้รุ่นแบนตัมเวทที่มาต่อยป้องกันแชมป์กับจำเริญทรงกิตติรัตน์ฉายาที่เหรียญไฟสมัยเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ไงครับ
แล้วยังมีจิมไหนอีก
ก็มีจิมมี่คาที่จิมมี่ไว้จิมมี่เดมัวจิมมี่ไฟยาวจิมมี่ไข่ขาวจิมมี่ไข่ลูกเขยจิม
พอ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 แล้วเจ้าเนี่ยอยู่ในตระกูลจิมไหน
ข้าคือจิมชอบจั่วฉายาจิมชอบจูบจัน
แล้วชอบจูบจันไหนอ่ะ
นี่ท่านซาลาเปาจันมีตั้งหลายจันข้าจะจูบจันไหนมันเรื่องของข้า
เออเจ้านี่มีเหตุผลน่าเชื่อถือนี่หวังไว้กับหมามุ้ย
หวังเฉามาหั่นครับ
นั่นแหละเอาตัวมิสเตอร์จิมกลับไปเลิกศาล
เอ๊ะมีอึ่งอ่างมาด้วยเหรอ เป่าไม่นิ่งดูได้คอยใส่ใจรวมพักรวมทีมไปเอามิสเตอร์จิมมาเร็วพลันอย่างสารไข่พงนั่งสอบสวนทำด้วยความซื่อตรงตั้งดำรงคงไว้ซึ่งความจริงมีพยานอ้างอิงได้ความจริงแล้วจึงสั่งการ นี่ท่านเปาท่านให้นายจันดักงูแมวเซา
จันเจ้า
เออจันเจ้าไปเอาตัวข้ามาศาลไข่พงทำไมกัน
ข้าอยากจะถามเจ้าอีกหน่อยต่อจากเมื่อวานนี้
อยากรู้อะไรอีก
บ้านเดิมเจ้าอยู่ที่ไหน
ข้านายจิมบ้านเดิมอยู่หนองจิ้งจกใกล้หนองตะครกตะวันตกหนองหอยไปหน่อยก็หนองตากแดดตำบลกระจุกจังหวัดเทกระจาด
แล้วเหตุใดเจ้าจึงมาอยู่แถวนี้
เหตุที่ข้ามาอยู่แถวนี้เพราะอยู่มาวันหนึ่งเกิดบ้านแตกสะแหรกขาดเกิดสาดซีดมีดบินแผ่นดินไหวไหทะลุคลุกทลายคันไถหักจวักงอหม้อตกครกบินหินว่อนกระชอนรั่วครัวพังหน้าต่างหลุดต่อหม้อสุดตะกรุดหาย
พอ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 เจ้านี่ช่างเจรจาเหลือเกินนะ
ครับท่านบางวันนี่พูดพูดพูดถึงขนาดลิงยังยื่นกล้วยให้นะครับ
อืมขนาดนั้นเชียวเหรอขอถามเจ้าอีกนิดว่าในชีวิตเจ้าอยากเป็นอะไร
อยากเป็นนายกครับ
จะบ้าเหรอ
ท่านเปาคนจะเป็นนายกต้องบ้าด้วยเหรอ
แน่ไอ้นี่เจ้าอยากเป็นนายกแล้วเจ้าทำอะไรเป็นบ้าง
ทำได้สารพัดอย่างแหละ
เช่นอะไรบ้าง
ก็เล่นการพนันขยันกินเหล้าค้าผู้หญิงปิ้งกัญชาบ้าตัวมั่วน้ำมันเถื่อนกลบเกลื่อนความผิดทุจริตฉ้อฉลหลอกคนให้หลงเชื่อเบื่อรับผิดชอบตีกอล์ฟอ้ออ้อถนัดเจาะไข่ขาวเขย่าไข่แดงแทงไข่ดันฟันเสาเสิร์ฟไม่สนใครจะสอนสั่งความดันทุรังสูงไม่มุ่งแก้ปัญหาไปไหนไปปากเปล่าส่วนเท้าไปหาเอาข้างหน้า
บ้าเข้าท่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกตีกอล์ฟอ้ออ้อนั่นมันอะไรข้าไม่เข้าใจ
ก็บอกแล้วมัวแต่นั่งโดอยู่แต่ในศาลไม่รู้ว่านอกจักรวาลเขามีอะไรอยากรู้ก็ออกไปหาประสบการณ์เอาเองบ้างสิ
อืมฟังแต่เจ้าบรรยายเนี่ยข้าก็หน้ามืดแล้ว
ไม่เห็นแปลกอะไรปกติหน้าท่านก็ดำมืดอยู่แล้ว
หุบปาก ปิดศาล
เอ๊ะอีกตวงแล้วเหรอ ฟังคำมิสเตอร์จิมแล้วท่านเปาอมยิ้มอยู่นานอยู่ในศาลดักดานนานแสนนานจึงได้ตัดใจสั่ง จันเจ้าเผาศาลโดยเร็วไวให้บรรลัยไฟไหม้ศาลทันตาเปาบุ้นจิ้นสั่งลาไม่กลับมาอีกแล้วไข่ฟง นี่มิสเตอร์จิมว่ายังไงล่ะท่านกองฟอนกงซุนเออกงซุนท่านเปาเกิดชอบในนิสัยใจคอของเจ้าอยากจะให้เจ้ามาช่วยงานที่ศาลไคฟงเจ้าจะมาไหมไม่หรอกครับเพราะอะไรเพราะคนในศาลไคฟงเป็นแสนเราอยู่กันไม่กี่คนเจ้าจะมาอยู่เป็นแสนได้ยังไงก็แสนสกปรกแสนโสโครก
บังอาจเราซื่อตรงสะอาดบริสุทธิ์ยุติธรรมที่สุดเจ้ากลับว่าเราสกปรกได้อีกอย่างนั้นเหรอหวังเฉาหมาหันเตรียมเครื่องประหารหัวจิเรน
เดี๋ยวก่อนท่านเปาก็ข้าดูพวกท่านมาแรมปีดูกี่ตอนกี่ทีก็เห็นท่านมีแต่ใส่เสื้อผ้าอยู่ชุดเดียวไม่เคยเปลี่ยนเคยซักข้ากลัวติดเชื้อและอย่างที่สำคัญก็คือ
คืออะไร
ข้าท่องไปในแดนของข้าดีกว่าเอาเวลามาอยู่แต่ในศาลไคฟงสนุกสุขสบายสู้ซ่าสยิวกายสรานเจริญบันเทิงสถานสำราญราชกว่ากันเยอะมีทั้งบาร์ทั้งผับไนท์คลับอาบอบนวดสารพัดรูดบัตรสลิป
เจ้านี่ช่างเจรจาแท้ๆนี่เจ้าจิมไอ้บัตรสลิปนี่มันคืออะไรและแปลว่ายังไง
อ้าวสลิปก็แปลว่านอนบัตรก็เอาไว้รูดสลิปบัตรก็คือรูดแล้วก็เข้าไปนอนติดใจจากวันก่อนวันนี้จึงย้อนกลับมารูดใหม่เห็นไหมมัวแต่นั่งอยู่แต่ในศาลดักดานจนก้นด้านเหมือนตัวดักแด้โลกเข้าไปจนไกลโด่งเกือบถึงดาวอังคารน่าสงสารที่ท่านเปาต้องนั่งจับเจ้าเฝ้าศาลทุกค่ำเช้าเหมือนเต่าอยู่ในรูแย่
หุบปาก
ไม่ต้องมาตวาดข้าหรอกก็มันเรื่องจริง
แล้วเจ้าจะให้ข้าทำยังไง
อ้าวก็ออกไปท่องยุโรปอเมริการ่อนไปแคนาดาร่าไปนิวซีแลนด์แอนไปยูโกโผล่ไปพัดพงกับเขาบ้างที่ชีวิตมันจะได้สดชื่นเหมือนกับคนอื่นเขาบ้างไม่ต้องมานั่งเกรงตักหนักไข่ไหลตึงตาถลนโยนติ้วหน้านิ้วคิ้วขมวดปวดไข่ดันเหมือนอยู่แต่ในศาลไข่ฟง
เออข้าชักเห็นด้วยอยู่แต่ในศาลปวดกระบาลเหลือทนท่านกองซุนจันเจ้าหวังเฉาหมาหันไปเอาไฟมา
เอามาทำไมครับท่าน
เอามาเผาศาล
ข้าจะศาลไข่ฟง
ไม่มีศาลไข่ฟงอีกแล้วข้าตัดสินใจเผามันทิ้งแล้วเอาจุดไฟเผาศาลข้าจะไปท่องจักรวาลกับมิสเตอร์จิม
ทีนี้เราได้กินอึ่งเผาหลายตัวจ้ะ